สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระจักราวตารซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบสอง พรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสำหรับตอนพระจักราวตารเป็นตอนที่แสดงกฤษฎาภินิหารของพระจักราหรือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามโอรสของท้าวทศรถกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเพื่อปราบฝ่ายอธรรมเปรียบประดุจพระราชวงศ์จักรีที่ผดุงความสุขความสงบให้กับประสบนิกรชาวไทยตลอดมา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดแสดงโขนเพื่อการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามของศิลปะดั้งเดิมของไทยหลากหลายแขนงทั้งการแสดงที่วิจิตรงดงามโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่ผ่านการคัดเลือกและฝึกซ้อมจากครูผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์การบรรเลงดนตรีและขับร้องเพลงไทยความวิจิตรของเครื่องแต่งกายอันประณีตและฉากการแสดงที่ยิ่งใหญ่โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนทุกมิติอันเป็นการธำรงนาฏศิลป์ที่ทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดคงอยู่ต่อไปผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักราวตารได้ระหว่างวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลประกอบด้วยหน่วยงานองค์กรและบริษัทเอกชนที่ร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือกิจการด้านต่างๆของมูลนิธิเช่นการจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์การแพทย์การออกหน่วยแพทย์การซ่อมแซมอาคารของโรงพยาบาลในสังกัดมูลนิธิทั้งสิบเอ็ดแห่งได้แก่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจำนวน สิบ แห่งและโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในสังกัดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติที่มูลนิธิให้การสนับสนุนและการเข้ารับตำแหน่งใหม่ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลจำนวนสามแห่งผลการแก้ไขปัญหาดินทรุดตัวรอบอาคารพักของแพทย์โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาผลกระทบสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดเชียงใหม่ผลการดำเนินการใช้ระบบโซลาร์เซลล์ของโรงพยาบาลผลการดำเนินโครงการโรงพยาบาลสร้างสุขสู่ชุมชนการออกหน่วยแพทย์อาสาของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลทั้งในส่วนกลางและจังหวัดเชียงใหม่และแผนงานของมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่เดือดร้อนในโรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษาอำเภอแม่แจ่มและโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่โดยทรงเห็นว่าการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยเป็นเรื่องสำคัญและควรมีความสะดวกคล่องตัวรวมทั้งเพื่อจัดหาอุปกรณ์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ตลอดจนศึกษาวิจัยและซ่อมแซมบำรุงอาคารพระราชทานและภูมิทัศน์ของโรงพยาบาล
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี ทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี เสด็จออกณชั้นสิบ อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัด ต่อเนื่องจากเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง พระราชทานแก่แพทย์ประจำบ้านชั้นปีที่หนึ่ง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งเป็นทางเลือกและแนวทางการรักษารูปแบบใหม่เพิ่มเติมจากการรักษาแบบเคมีบำบัดหรือการฉายรังสีโดยใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยต่อสู้กับเซลล์มะเร็งแล้วกำจัดออกไปจากร่างกายซึ่งแนวทางการรักษานี้มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อยช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความรู้เรื่องระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็งจึงเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาความก้าวหน้าด้านการรักษามะเร็งเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันมีการทำงานที่ซับซ้อนแบ่งได้สองแบบคือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิดและภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่ผิดปกติร่วมกันแต่ไม่ทำลายซึ่งกันและกันเนื่องจากมีความสามารถจดจำและแยกความแตกต่างเซลล์ของร่างกายได้ภูมิคุ้มกันที่ได้แต่กำเนิดสามารถจำแนกคุณลักษณะในระดับโมเลกุลบนผิวของบนผิวเซลล์ของเซลล์แปลกปลอมหรือเซลล์ผิดปกติโดยไม่จำเป็นต้องมีการสัมผัสสิ่งเหล่านั้นมาก่อนและจะส่งสัญญาณไปยังเซลล์อื่นๆของระบบภูมิคุ้มกันให้กำจัดเซลล์แปลกปลอมออกไปอย่างรวดเร็วหากภูมิคุ้มกันเกิดบกพร่องร่างกายจะใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้น ซึ่งพัฒนามาจากการจดจำการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมแล้วทำให้เกิดการตอบสนองกับเซลล์ที่ผิดปกติเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้แอนติเจนของเซลล์มะเร็งที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันยังสามารถเป็นตัวบ่งชี้ให้กับการวินิจฉัยถึงที่มาของการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆและสามารถทำการรักษาได้ตรงตามเป้าหมาย
ผู้แทนพระองค์ไปเปิดงาน หกสิบเก้า วาย ดับเบิลยู ซี เอ Diplomatic Charity Bazaar สองพันยี่สิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้หม่อมหลวงทรงลักษณ์สวัสดิวัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงาน หกสิบเก้า วาย ดับเบิลยู ซี เอ Diplomatic Charity Bazaar สองพันยี่สิบสี่ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งสมาคม วาย ดับเบิลยู ซี เอ กรุงเทพร่วมกับคณะภริยาทูตานุทูตประจำประเทศไทยและบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นเป็นปีที่ หกสิบเก้า เพื่อนำรายได้จากการจัดงานมอบแก่องค์กรและช่วยเหลือสังคมพันธกิจในโครงการต่างๆอาทิมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโครงการสุขภาพชุมชนผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสโครงการทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอนโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตการศึกษาพัฒนาอาชีพและภาวะโลกร้อนโครงการพัฒนาปรับปรุงอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์และสร้างสนามเด็กเล่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติในประเทศไทยและโครงการช่วยเหลือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินภายในงานมีสถานทูต สี่สิบเจ็ด ประเทศร่วมออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชั้นนำกว่า สองร้อย บูธ อาทิ วิวชีตจากสวิตเซอร์แลนด์ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากสเปน ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันอาร์แกนของโมร็อกโก ครัวซองจากฝรั่งเศส ผ้าแคชเมียร์ทอจากขนสัตว์ของเนปาล กระเป๋าจากอิตาลี และสบู่จากโปรตุเกส โดยงานจะจัดถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่จังหวัดพะเยาและน่านพร้อมร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนนโยบายโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ อำเภอจุนจังหวัดพะเยาซึ่งเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันสอง คนมุ่งพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการและวิชาชีพจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรสมรรถนะที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางสามารถทำงานแก้ปัญหาและดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีสุขชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจัดการเรียน สาม หลักสูตรคือหลักสูตรสายสามัญวิชาชีพและทวิศึกษาเมื่อจบการศึกษาจะได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงคำและหลักสูตรคู่ขนานสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ตามโครงการห้องเรียนพันธมิตรเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศในวิชาวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ของมูลนิธิ ยี่สิบแปด คน และได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชาย ในการแข่งขัน อี แกต ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดรางวัลชนะเลิศรุ่นเกรดสองในการแข่งขันจินตคณิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิจัดสรรเงินทุนพระราชทานสำหรับจัดซื้อสมาร์ททีวี หก เครื่องสำหรับใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ได้ชมการสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี ซึ่งได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแสดงวงโยธวาทิตของโรงเรียน ซึ่งได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรอันดับสอง การประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นไม่เกินชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก และหลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน และวิทยาลัยการอาชีพเวียงสา ปัจจุบันมีนักเรียน แปดร้อยสามสิบเอ็ด คน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาในชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ใน สี่ แผนการเรียนได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา แผนการเรียนอาชีพคหกรรม สาขาอาหารและโภชนาการ และแผนทวิศึกษา สาขาวิชาการตลาดและช่างไฟฟ้านอกจากนี้จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อให้สามารถต่อยอดนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนและหลังจบการศึกษา อาทิผ้าปักชนเผ่า ทอผ้าจากกี่กระตุก ผ้าเขียนเทียน เอกลักษณ์ของจังหวัดน่าน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของผ้า และการแกะสลักหัวเรือแข่งจังหวัดน่าน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ส่วนที่อาคารประชาสัมพันธ์เขื่อนสิริกิติ์อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการผู้บริหารโรงเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้องโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดตากสุโขทัยและอุตรดิตถ์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์วิเคราะห์รูปแบบการทำงานเพื่อนำไปปรับแผนให้เหมาะสมในสถานศึกษาของตนตามสามเสาหลักห้ากลยุทธ์ได้แก่การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพและการบริหารจัดการโรงเรียนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์คณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณเช่นครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฟ้าใสจังหวัดปทุมธานีหน่วยบริการลูกค้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสภาชมรมสตรีทำงานเพื่อสังคมแห่งประเทศไทย ท่านี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรอีกสองจุดได้แก่ที่อาจารย์วิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่อาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที